นี่เฮามาอัดหน้าร้านให้เบิ่งค่ะ หลังจากที่เฮาปลูกผักแล้ว หน้าร้านเฮาก็สิเอาผักมาจัดประมาณนี้ สำหรับการขายผักสดจากสวน อันนี้สิเป็นผักบุ้งค่ะ ผักชีลาว ผักสะระแหน่ ผักชีลาว ผักบุ้ง ตะไคร้ อันนี้สิเป็นถั่วค่ะ ถั่วพุ่ม จากสวนเฮาสดๆ เลย อันนี้ก็สิเป็นถั่วฝักยาว อันนี้สิเป็นกระเจี๊ยบ เป็นมะระค่ะ เป็นพริก พริกสดจากสวน ถั่วงามๆ ค่ะ กำละ 10 บาท ผู้ใดสนใจก็มาหน้าตลาดคำกิ่งได้นะคะเด้อ ช่วงฤดูขายผักเฮาก็สิเฮ็ดปลูกผักขายอีก อันนี้ก็จะเป็นผักแพวค่ะ ผักแพวมัดละ 5 บาทนะคะ ผักแพวสวยๆ สดๆ ค่ะ งามๆ หอมดีค่ะ อันนี้ตะกร้านี่เป็นกะเพรา กะเพราเบิดแล้วค่ะ เพราะว่ามันบ่ได้ตัดมาหลาย กะเพราเฮาหมดแล้ว